อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ผมขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้วันที่ สี่ ก็เป็น ยี่สิบสี่ วัน ก็อันนี้ยังไม่ได้เขย่านะ อันนี้คือเขย่าตั้งแต่อาทิตย์แรก จากนั้นก็ไม่เคยเขย่าอีกเลยครับ สภาพก็เห็นเห็นเลย แดงสบายมาก อ่ะ เขย่าให้ดูหน่อย นี่ฮะ ทำแบบนี้ได้นะ สำหรับคนที่ขี้เกียจแบบผมเนี่ย <laughs> อันนี้จะบอกอีกทีแล้วกันว่าทำยังไงเนาะ ก็ผมใช้ไข่เบอร์สามอยู่ สี่ลูก แล้วก็เฉลี่ยแกลลอนห้าลิตรเนี่ย สามถัง เฮ้ย ไม่ใช่สี่ลูกสิ พูดผิด สองลูก เอาไป เอาไปใส่ขวดครับ ใส่อะไรก็ได้ ผมใส่แบบนี้ นี่ แล้วก็ให้ตากแดด ไม่ตากแดดได้สัก สองสาม วันให้ไข่มันเน่านะ จากนั้นก็เอาไปเฉลี่ยใส่ ใส่ถังเนี่ย แต่ถ้าใครไม่มีถังแบบนี้นะ เอาขวด หนึ่งจุดสอง ลิตรก็ได้ นี่ อันนี้ขวด หนึ่งจุดสอง ลิตร ก็ใส่ไปสักสองช้อนนะครับ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เชื้อลงไป เชื้อใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ว่าไข่ห้ามใส่เยอะ ก็ใส่ให้มันพอเป็นสีชมพูครับ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำประมาณนี้ เหลือที่ให้เขาเกิดแก๊สนิดนึง ปิดฝา ปิดแน่นก็ได้ครับ แต่ว่าจะต้องมีพื้นที่เพียงพอ แต่ถ้าแบบใส่แค่เนี้ย แล้วก็ปิดฝาซะแน่นเลยเงี้ย มีเปิดมีระเบิดนะ <laughs> ของผมใส่ประมาณนี้นะ ก็ผมปิดแน่นเลย ไม่เป็นไร นี่ให้ดูฝา เนี่ย ไม่มีกงไม่มีแก๊สเลย กินเรียบร้อยหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็โอเคครับ แค่นี้แหละ อันนี้คือ ยี่สิบสี่ วัน จริงๆก็น่าจะเอาไปใช้ได้แล้วล่ะ เพราะว่าสังเกตได้จากที่ว่ามันเป็นสีแดงแล้ว ไม่มีตะกอน หมายถึงว่าไม่มีตะกอนสีขาวๆนะ แล้วก็ไม่มีแก๊สโผล่ออกมาแล้ว เวลาเปิดฝาเนี่ย ถ้ามีเสียงแก๊สฟี่ แปลว่าเขายังกินไม่หมดนะ เพราะว่านั่นคืออาการของการกินไข่เน่าของเขา โอเค สวัสดีครับ